本人合照 ตัวจริงกับภาพถ่าย 本人合照 ตัวจริงกับภาพถ่าย 晚上和老婆躺床上，老婆看他以前的照片，问我。ขณะนอนอยู่บนเตียงกับภรรยาในยามค่ำคืน ภรรยาของผมดูรูปสมัยยังสาวและถามผมว่า 晚上和老婆躺床上，老婆看他以前的照片，问我。ขณะนอนอยู่บนเตียงกับภรรยาในยามค่ำคืน ภรรยาของผมดูรูปสมัยยังสาวและถามผมว่า 亲爱的，你说我是本人好看，还是照片好看？ที่รัก คุณคิดว่าตัวจริงของฉันกับภาพถ่ายอันไหนจะดูดีกว่ากัน 亲爱的，你说我是本人好看，还是照片好看？ที่รัก คุณคิดว่าตัวจริงของฉันกับภาพถ่ายอันไหนจะดูดีกว่ากัน 我看了看老婆那张脸，说道：还是关灯好看。ผมมองหน้าภรรยาสลับกับรูปถ่ายแล้วพูดว่า ยังคงดับไฟแล้วดูดีที่สุด 我看了看老婆那张脸，说道：“还是关灯好看。”ผมมองหน้าภรรยาสลับกับรูปถ่ายแล้วพูดว่า ยังคงดับไฟแล้วดูดีที่สุด ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ